อ่ะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอารถผมไปเปลี่ยนยางนะ พอดีว่ารถที่ใช้อยู่เนี่ยคันนี้เป็น Forza นะครับผมนะครับยางเดิมเขาให้มาเป็น Pirelli นะครับ Diablo Scooter นะครับก็ ใช้มานานแล้วนะครับแล้วก็ตัวเนื้อยางเนี่ยมันเริ่มแตกนะเห็นไหมเห็นรอยแตกไหม คือมันไม่ได้ค่อยได้ขี่นะครับเนี่ยเริ่มรอยแตกแล้วก็เวลาขับ นะครับเนื้อยางมันแข็งนะเวลาเราเลี้ยวโค้งครับมันก็จะรู้สึกได้ว่ามันแบบออกลื่นๆนะครับเนี่ยดูยางหลังนะจะเห็นได้ว่า มันแตกเยอะเลยนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยแตกเยอะเลยนะ แตกเยอะเลยนะเพราะว่าไม่ค่อยได้ขี่นะแข็งหมดแล้วนะครับเวลาเลี้ยวโค้งมันก็จะลื่นๆนิดนึงเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนยางนะแต่ว่าเลือกไม่ถูกว่าจะเอายี่ห้ออะไรนะครับก็ดูยางอยู่หลายรุ่นนะไปสะดุดอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับ SC01 หรือไงเนี่ยนะครับผมนะครับ คู่หนึ่งอ่ะประมาณ 3,500 นะก็คืออันนี้คือทางร้านเนี่ยเขาเปลี่ยนให้เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ feel ในการขับขี่หลังจากนั้นจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยครับผมครับร้านที่ผมไปนะครับก็อยู่บริเวณพุทธมณฑลสาย2นะครับเลยแยกทศกัณฐ์ไปหน่อยเดียวเองนะครับก็ถึงแล้วนะครับผมนะครับ ครับพอเราถึงนะครับผมก็อันนี้คือผมนัดคิวไว้แล้วนะพอถึงปุ๊บเนี่ยช่างก็ทำการถอดล้อหน้าออกมานะครับผมแล้วก็ถอดยางหน้ามาเปลี่ยนนะครับผมนะครับก็เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยทีเดียวนะครับผมนะครับแล้วก็ช่างทำงานค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็ ใจเย็นนะค่อยๆถอดค่อยๆทำนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นจุบลมนะที่เป็นจุบงอนะครับที่เขาแถมให้ผมนะคือผมเนี่ยจะใส่แค่ล้อหน้าอย่างเดียวนะครับเพราะว่าล้อหลังของผมเนี่ยมันเป็นข้องออยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรารอช่างเขาเปลี่ยนนะครับก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ดูทันสมัยแล้วก็ ถ่วงล้ออะไรให้เสร็จเลยนะครับผมนะครับนี่นะครับเวลาใส่ก็จะขันน็อตเข้าไปข้างหลังแบบนี้เนาะ นะแล้วก็มาออกข้างหน้าหักโค้งแบบนี้นะครับผม เติมลมสะดวกดีนะ ครับพอ ใส่ยางอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับก่อนใส่นะช่างก็ทำการทำความสะอาดนะครับเป่าฝุ่นนะครับแล้วก็อัดจาระบีที่แกนเพลาให้ด้วยนะครับอันนี้ดีมากเลยนะครับอันนี้ขอชื่นชมนะคือทำงานเรียบร้อยมากๆนะครับผมแล้วก็จากที่ผมดูเนี่ยล้อที่ใส่ไปแล้วเนี่ยล้อหน้าเนี่ยไม่มีรอยแบบถลอกเลยนะครับผมนะครับแล้วก็ทำงานได้เรียบร้อยมากๆเลยนะครับผมครับแล้วก็ตอนนี้ช่างทำการอัดจาระบีอยู่นะเดี๋ยวเราไปสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับยาง CST กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าหน้าที่ที่ร้านยางอันนี้นะครับคือผมสงสัยนะว่าเจ้ายางเนี่ยคือผมไม่เคยได้ยินชื่อครับเจ้าแบรนด์เนี้ย CST นะครับผมอยู่แบรนด์อะไรอะพี่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ CST เนี่ยครับเป็นแบรนด์ที่เกิดที่ไต้หวัน ทุกวันเนี่ยเขาจะขายอยู่ที่ยุโรปนะฮะ
อ่าฮะ
ก็คือเขาจะเด่นในทางด้านยางวิบากยาง ATV แล้วก็ยางทั่วไป
อือฮึ
นะครับเขาจะทำตลาดยุโรปเป็นหลัก ทีนี้เขาเริ่มมาเปิดตลาดในเอเชีย
อ่าฮะ
ก็จะ เพิ่งเข้าไทยมาเมื่อเดือนกุมภานะครับ
กุมภาป
ปีนี้คีรับใช่ครับเพิ่งเปิดมา2
นี้เองเหรอ
เดือน
อ๋อ อ๋อแล้วอย่างที่พี่รับประกัน3 ปีเนี่ยในเคสแบบไหนมากครับที่แบบรับประกันที่ให้ผมลงประกันไว้เมื่อกี้3 ปีอย่างเงี้ย
ที่รับประกันนะครับ โดยส่วนใหญ่สิ่งที่เรารับคืออาการปัญหาที่เกิดขึ้นจากโครงสร้าง
บวม
บวมแบบไม่มีสาเหตุนะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วการบวมเนี่ยมันสามารถดูสาเหตุได้
อ่าอ่า อ่าฮะ
ถ้าบวมส่วนใหญ่บวมจะเกิดได้จาก 2-3 กรณี คือตัวยางเอง
อ่าฮะ
ตัวยางเสื่อม 2 คือโครงสร้างแล้วก็ 3 คืออุบัติเหตุ
อืม อืม
อุบัติเหตุการกระแทกก็ทำให้บวมได้ อย่างเช่นไปกระแทกปุ๊บเส้นลวด
อืม อ่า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 
มีปัญหาเส้นลวดก็คือชั้นผ้าใบข้างใน
อ๋อฮะ
พอมีปัญหาปุ๊บมันก็เลยทำให้เกิดอาการบวม
อ่าฮะ
ครับผม
แล้วอย่างพวกที่เป็นลายงาแตกลายงาอย่างเงี้ย
แต่ถ้าแตกลายงานเนี่ยมันก็จะมีได้2เคสเหมือนกัน แตกลายงามาจากการที่ไม่เติมลมเลย ถ้าไม่เติมลมเลยเนี่ยแล้วปล่อยลมอ่อน
อ่า
เติมแข็งอ่อนแข็งอ่อนแข็งเนี่ยมันจะเร่งให้เกิดลายงาเร็วขึ้นแล้วแบบว่าสูบลมทีนึงตอนที่จะขี่
อ่า อ๋อ อ๋ออย่างนั้นไม่ได้มันก็ต้องขับอยู่แล้ว
อย่างนั้นน่ะผมแนะนำว่า 1ก็คือขึ้น
ให้ล้อลอยไว้ก่อน
ขาตั้งคู่ไปเลย
อ่าอ่า
ขึ้นขาตั้งคู่เอาให้พยายามให้ยางสัมผัสน้อยที่สุด เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเติมลมแข็งก็จริงแต่ถ้าเกิดกดแค่จุดเดียวไปเรื่อยๆเนี่ยมีปัญหาครับผม
อ๋อ อ่าอ่าโอเคโอเคครับก็ขอบคุณมากนะประมาณนี้เลยข้อมูล ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะ ช่างทำงานเรียบร้อยมากนะครับที่นี่แล้วก็ล้อผมไม่เป็นรอยเลยนะครับ ได้ทำงานเรียบร้อยมากนะครับ มีอัดจระบีให้ก่อนใส่ด้วยนะตามแกนล้อแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะตาม ผ้าเบรกเนี่ยก็เป่าฝุ่นให้เรียบร้อยเลยนะครับผมนะครับ ครับตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับผมนะครับก็โดยส่วนตัวนะครับยางนะครับที่ผมเปลี่ยนนะจะเป็นยี่ห้อ CST นะรุ่นนะครับ SC01 นะก็คือเป็นลายแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ ข้างหน้าเนี่ยผมเปลี่ยนไซส์เดิมหมดทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ยางนะที่ผมได้มานะครับจะเป็นล็อตนี้เลยนะครับ วีค17นะปี 2022 นะก็ไม่ได้ถือว่าเก่าอะไรมากมายแล้วก็ ตอนที่ขับกลับมาเนี่ย ความรู้สึกที่ได้รับเลยนะครับ คือรถมันพลิกง่ายครับ แล้วก็นุ่ม นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลายดอกยางเขานะ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ ดอกค่อนข้างจะนิ่มนะ ตอนขับกลับมานะครับ ความรู้สึกที่ได้คือเวลาเราพลิกรถเนี่ยมันจะง่ายกว่าเดิมนะ คือมันขับดีกว่าเดิมนะครับ ขับง่ายกว่าเดิมนะครับ ถ้าเป็นยางเก่าคือเวลาเราเลี้ยวมันจะขืนๆนิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่ายางเนี่ยมันอายุมันเยอะด้วยนะครับ อันนั้นก็5 ปีแล้วอะนะครับ ใช้มานะ แล้วก็ยางอันเนี้ยมีรับประกันให้3 ปีนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ไปซื้อเนี่ย ก็ลงทะเบียนเสร็จก็จะมีรับประกันให้นะครับ3 ปีตามเงื่อนไขของบริษัทเขานะครับ ถ้าแบบว่ามีการใช้งานปกติแล้วแบบยางมีปัญหาก็ทำเรื่องเคลมไปได้เลย เขาก็ทำการเปลี่ยนเส้นใหม่ให้นะครับ แล้วก็อันนี้ที่สิ่งที่ชอบมากเลยจากที่ไปเปลี่ยนที่ศูนย์นี้นะครับ คือช่างนะครับ เวลาเปลี่ยนอ่ะ ไม่ใช่ว่ามีแต่เครื่องมือดีไม่ได้นะ ต้องมีทักษะด้วยนะครับ คือเปลี่ยนมาเนี่ยล้อผมไม่เป็นรอยเลยนะ ไม่มีรอยเพิ่มมาเลยนะครับ แล้วก็ ก่อนใส่อะไรทำความสะอาดให้อาจจะระบีเพิ่มให้ด้วยนะครับ ใส่กลับไปก็คือกลับมาก็เหมือนเดิมไม่มีรอยไม่มีอะไรนะ ก็ลังเลอยู่นานเลยว่าจะเอารุ่นไหนนะ ตอนแรกก็ไปดู IRC นะครับ แล้วก็ไปดูPirelli มานะครับ แต่ว่าคันนี้เนื่องจากว่าไม่ค่อยได้ขี่นะครับ ขี่น้อยนะครับ ใช้น้อยนะครับ ก็เลย ใช้เป็นตัวนี้ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะสำหรับยางคู่นี้แล้วก็ ชอบใจวิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะ ก็ลองดูนะพอดีว่าเอายางไปเปลี่ยน แล้วสงสัยว่าเอ๊ะเจ้ายี่ห้อเนี้ย CST เนี่ยยี่ห้อนี้มันคือยางอะไรนะเคยได้ยินแต่ IRC Maxxis นะครับ แล้วก็เป็นพวกDunlop แล้วก็Pirelli อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ยี่ห้อนี้ผมไม่เคยได้ยินนะ แต่พอเรามาได้ใส่อย่างเงี้ยมันก็ถือว่าโอเคนะ ใช้งานได้จริงแล้วก็หนึบหนึบเลยนะแต่กี้กลับมาก็ยังไม่กล้าขี่เลยแต่ความรู้สึกคือมันเปลี่ยนจากเส้นคู่เดิมไปโดยสิ้นเชิง แล้วก็ขับดีกว่า ยางเดิมตอนใหม่ๆอีกนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะ ยังไงก็ฝากไว้สักคลิปนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สงสัยว่ายาง ยี่ห้อนี้ใส่แล้ว feel เป็นยังไงนะก็ประมาณนี้เลยนะครับขับดีครับนุ่มดีนะครับ แล้วก็เนี่ยลายก็จะเป็นอย่างนี้เลยนี่นะครับ อันนี้จะเป็นเส้นหลังนะครับนะครับ เส้นหลังนะ ครับ เมื่อกี้ขับกลับมาดูหน้ายางที่เขากินนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้ผมขับกลับมานะเนี่ยเขากินหน้ายางไปแบบ ขนาดนี้เลยนะ เยอะอยู่นะครับ นี่ขนาดสูบแข็งนะ ที่ร้านสูบมาให้ประมาณ38 39นะตะกี้ผมไปวัดนะครับ แต่ผมปล่อยไปแล้วให้เหลือประมาณ33 34นะครับผมนะครับ แต่ตอนขับมาเวลาเบรกหน้านี่รู้สึกว่ามันดูดถนนนะ เวลาเราเบรกเหมือนมันมีอะไรดูดๆอยู่ที่ถนนเลยนะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะครับผมนะครับ ก็ลองดูนะสำหรับคลิปนี้นะ ก็หวังว่าพี่ๆท่านไหนที่แบบกำลังจะเปลี่ยนยางเหมือนผมเนี้ยแล้วถ้าเลือกหลายยี่ห้อแล้วเนี่ยมาเจอยี่ห้อนี้นะ ก็ ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้เลยนะ ไม่ได้ว่าขี้เหร่นะ ขี่ดีเลยนะครับ แล้วก็นุ่มด้วยนะครับผมนะครับ ก็ ลองดูครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคลิปนี้สำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังหาข้อมูลสำหรับยาง CST อยู่นะครับผมนะครับ ก็ประมาณในคลิปนี้เลยนะ ใช้งานได้ครับใช้งานได้จริงครับไม่ขี้เหร่นะโอเคเลย แล้วก็ราคาไม่ได้แบบสูงมากนะครับผมนะครับ ก็ลองดูครับก็ฝากไว้สักคลิปนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับหล่อเลย
Gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened?